โอ้ย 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 นั่งไม่ได้ โอ้ย
อร่อยไหมพี่
อร่อย
พี่นั่งสิ
กูไม่นั่ง
นั่งสิ
กูไม่นั่ง
นิดนึง
กูไม่นั่ง
แล้วทำไมพี่ถึงไม่นั่งอ่ะ
ก็ลมมันเย็น ริดสีดวงไอ้สัตว์ และเก้าอี้ที่พี่เป้นั่งอยู่นะครับ ก็คือเก้าอี้ Thermaltake Cyberchair E500 ครับ เป็น Ergonomic Gaming Chair ครับผม เป็นเก้าอี้เกมมิ่งเพื่อสุขภาพครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่า based on true story ครับผม เพราะพี่เป้นั้นกำลังเป็นริดสีดวงอยู่ครับ คือเจ็บตูดมากครับ ปกติก็เวลามานั่งทำงานนั่งเล่นเกมเนี่ย เราก็จะนั่งเก้าอี้แบบที่มันเป็นเบาะฟองน้ำปกติ มันมีอะไรที่มาแข็งๆมากระแทกตูดไม่ได้ไง มันจะเจ็บนะครับ แต่ทีเนี้ยไอตัว Cyberchair E500 เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือตัวเบาะของเขาอะครับ มันเป็นตาข่าย มันมีความยืดหยุ่นมากกว่า มันสามารถรองรับน้ำหนักของเราได้ มันมีความนุ่มตูดพูดง่ายๆ เวลาเราขยับตัวขยับก้นอะไรเงี้ยครับ มันก็จะยืดหยุ่นไปตามน้ำหนักตูดของเราอ่ะ เนี่ยคือข้อดีของเขาเลย ต่อให้คนไม่ได้เป็นริดสีดวงนะ โครงเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงมากนะครับผมรองรับน้ำหนักได้สูงสุด 150 กิโลเมตร โอ้โห โคตรยาวเลย 150 กิโลกรัมนะครับผม แล้วก็มันออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ก็ทำให้หลังเราเนี่ย เวลาวางเนี่ยจะตรง ที่สำคัญมันมี lumbar support นะครับ ก็คือตัวดันหลัง ตัวดันหลังเนี่ยมันจะเป็นสปริง เราเคลื่อนไหวอิริยาบถร่างกายเนี่ยมันก็จะคอย support โครงกระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันทำให้นั่งได้นานขึ้นไม่เมื่อยนะครับผมแขนปรับระดับ 4D ครับ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงแล้วก็เข้าออกตามสรีระร่างกาย ถ้าคุณตัวใหญ่ก็ปรับออกได้ ถ้าตัวเล็กก็ปรับเข้าได้นะครับผม ตรงพนักพิงหัวเนี่ยก็สามารถปรับเอนได้ ให้มันรองรับกับช่วงคอของเรา เหมือนมีตัวมาช่วยดันคอ ทำให้คอเราเนี่ยมันไม่ต้องเกร็ง เพราะจุดหลักๆแล้วเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้ครับผมเขาคือเก้าอี้ที่เน้นในเรื่องของเก้าอี้เพื่อสุขภาพนะครับ นั่งแล้วก็สามารถนั่งได้นานนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของความสวยงามด้วยนะครับผมเก้าอี้ตัวนี้ออกแบบมาเนี่ยจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ จะไม่ได้เป็นสไตล์แบบเก้าอี้ gaming ที่เป็นทรงแบบรถสปอร์ต อาจจะคล้ายเก้าอี้ออฟฟิศแต่ว่าอันนี้คือมันจะเป็นเก้าอี้ออฟฟิศแบบไซเบอร์ก็คือเป็นเก้าอี้ออฟฟิศแบบรุ่นใหม่ เป็นรุ่นแบบเป็นยุคใหม่ เป็นเก้าอี้ออฟฟิศยุคใหม่ที่หลังๆเนี่ยก็จะทำรูปทรงประมาณแบบนี้นะครับผม เก้าอี้ Thermaltake Cyberchair E500 นะครับผมมี 2 สี สีดำแล้วก็สีขาวนะครับ สีดำอยู่ที่ 17,990 บาท สีขาว 19,990 บาทนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้อีกหนึ่งตัวครับ ที่มีความสบายแล้วครับแล้วก็นั่งได้นานด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ Thermaltake E500 Cyberchair ครับผม ดี เนี่ย ขนาดเป็นริดสีดวงอยู่นะ บี้ตูดอย่างเงี้ย ยังไม่เจ็บเลยอ่ะ